เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MAYA HOTNEWS
ข่าวต่อไปค่ะคุณผู้ชมขาตอนนี้เนี่ยหลายๆคนเนี่ยนะแทบจะไม่ได้นอน
ทำไม
หลายๆคนบอกว่ายังไม่ได้นอนก็เพราะว่าไปติดตามข่าวค่ะเรื่องของน้องกระต่าย
<laughs> อ๋อ
กระต่ายพรรณทิพานี่แหละค่ะซึ่งก็ต้องบอกเลยค่ะว่าน้องกระต่ายเนี่ยออกมายอมรับนะว่าตนเองเนี่ยมีน้องแล้วคลอดลูกแล้วนะคะและสามีหรือว่าคนที่เป็นคุณพ่อของน้องเนี่ยไม่ใช่ใครอื่นไกลค่ะนั่นคือผู้จัดการของน้องกระต่ายนั่นเองซึ่งก็ต้องบอกเลยหลายๆคนเนี่ยนะก็โอ้โหกลายเป็นเรื่องราวคนขุดคุยกันไปต่างๆนานาค่ะล่าสุดอดีตคนรักของผู้จัดการนะคะก็ออกมาเปิดใจนั่นคือคุณเอมิราค่ะเป็นอดีตของคุณครูเพลงชื่อดัง
ค่ะ อืม จ้ะ อืม อืม ค่ะ อืม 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 อืม
คุณไพบูลย์แสงเดือนเนี่ยนะคะที่ประกาศข่าวดีเกี่ยวกับสถานะชีวิตคู่กับศิลปินในสังกัดนั่นคือน้องกระต่ายพรรณนิภานี่แหละค่ะคุณผู้ชม
อืม ค่ะ
ซึ่งก็ต้องบอกแบบนี้เลยว่าเธอเนี่ยให้สัมภาษณ์ในรายการรายการหนึ่งนะบอกว่าทุกอย่างที่ผ่านมาขอให้เป็นบทเรียนกับตัวผมเอง
อืม
อ่าอันนี้คือข้อความของคุณไพบูลย์นะคะผู้จัดการนะคะเขาก็มีการโพสต์ข้อความไว้แบบนี้เรื่องราวที่ผ่านมามีทั้งข้อเท็จจริงและไม่จริงทำให้คนเข้าใจผิดบ้าง
ค่ะ อืม อืม
ต่อไปจะไม่ออกมาพูดแล้ว
อืม
ทุกคนรู้อยู่แก่ใจของแต่ละคนทั้งผมและเธอ
เออ
ถ้าจะขอโทษว่าผมผิดผมก็ยอมรับไปแล้วขอให้มันจบแค่นี้และต่อไปจะไม่มีใครทำร้ายใครอีก
จ้ะ อืม อืม
และใครทำร้ายใครบ้าง
เออ ก็
นะ
นะทำลายหัวใจหรือเปล่าความรู้สึก
ค่ะต่างคนต่างอยู่กันไปผมขอพื้นที่ที่เหลือ
อืม
เพื่อสร้างครอบครัวชีวิตของครอบครัวของผมนะครับเรื่องราวเมื่อสามปีก่อนผมขอโทษ
อืม
และออกมาบอกทุกอย่างแล้วขอบคุณครับหลังจากนั้นค่ะข้อความหลายๆคนก็ขุดคุยกันไปต่างๆนานายังคงขุดคุยกันอยู่พอแล้วหยุดได้แล้วเพราะว่าเดี๋ยวผู้จัดการเขาเนี่ยนะเขาบอกแบบนี้เลยถ้าพูดให้เสื่อมเสียชื่อเสียงเนี่ยอาจจะดำเนินคดีตามกฎหมาย
อืม จ้ะ จ้ะ อ่า นะคะ
นะก็เป็นกำลังใจให้กับทุกฝ่ายเป็นกำลังใจให้กับอดีตคนรักอย่างคุณเอมิราเป็นกำลังใจให้กับคุณครูเพลงคุณไพบูลย์เนี่ยนะ
อืม จ้ะ
รวมไปถึงน้องกระต่ายพรรณนิภาด้วย
ใช่
เป็นกำลังใจให้กับทุกฝ่ายค่ะเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันก็จะต้องดำเนินต่อไป
อื
และชีวิตครอบครัวของเขาและเธอเนี่ยก็ต้องสร้างครอบครัวใหม่
อืมนะคะก็เป็นกำลังใจอย่างที่พี่เล็กซี่บอก
อื ม ใช่ค่ะ